ค่ะกลับสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรชาวดอนมิสซิแกรนด์ พริก ปี สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ภูมิใจมากดีใจมากเลย มาเจอเด็กเนาะที่ Fordec Fordec ใช่ไหมคะผอ ค่ะ ที่ Fordec นี้อ่าพวกเราก็รวบรวมอาขออาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็มี อาของหวานขนมนมเนยอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะมาให้มาให้เด็กนะคะ
ขนมขนม
แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาน่ารักน่ารักทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าต่างชาติหรือว่าภายในบ้านเราก็มิตรภาพเนาะ Welcome to Thailand น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาอ่ามาดูแลเด็กนะคะมามาดูแลเด็กที่แบบอ่ายากไร้เนาะแล้วก็เราก็จะอ่าสมทบทุนกันสนับสนุนส่งเสริมอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ
กิจกรรม
อ่ากิจกรรมแบบว่าส่งเสริมเด็กเนาะทุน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 เด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่มากก็น้อย
Volunteer Charity
น้อยก็ยังดีมากก็ยังดียิ่งมากยิ่งดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากเด็กน่ารักทั้งนั้นเลย ดูเด็กสมบูรณ์คือแบบเลี้ยงเด็กยังไงต้องถามผอ ว่าดูแลเด็กยังไงถึงได้ดีขนาดนี้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าเด็กผู้หญิงจะเยอะมากน่ารักอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ